นี่ทำอะไร นี่ทำกับข้าวง่ายๆ ใส่บาตร วันนี้พระไม่มา ซาต้ม ซาต้มแกงเปอะ เขาเรียกต้ม เขาเรียกแกง ไม่รู้ ปลาแกงเปอะพระไม่มาเมื่อวานนี้ นี่เอียงทางนู้น เอียงทางนี้ก็บังกล้อง ยังไม่ได้ ไม่ถนัด หมู ใส่ทั้งหมูกุ้งนะ น้ำ น้ำ อุ้ย ผัด อ้าว ไม่ได้เอาออก ส่งที่หลัง จะเป็นน้ำมาเลย ผัด โอ้ย ใส่กุ้ง โอ้ย โอ้ย นู่น หันมาตามทางนี้ ผัดใส่กุ้งด้วย ผัดใส่กุ้งด้วย ผัดกะหล่ำปี กะหล่ำปี เรายังไม่ได้เอาน้ำออก โอ้ย กำมัน ได้น้ำไหม จ้ะ อันนี้คือกล้อง ไม่ได้เอาน้ำนะ แบบตั้งนิดไหม มันแห้งอ่ะ เดี๋ยวเอากะหล่ำปีใส่ก็เป็นน้ำ กะหล่ำปีใส่ก็เป็นน้ำ เห็นไหม ปรุงทีหลังเลย ปรุงทีหลัง ใส่กะหล่ำปีเราก็แช่น้ำเกลือ ไก่ขึ้นมา เฮ้ย เดี๋ยวก่อนไปไล่ไก่ ไก่นี่ก็ยุ่งนะ แต่เช้าเลย ยุ่งแต่เช้าเลย เช้า เนาะ ดูเลย จะเข้ามากินทางไหนเนี่ย เปิดประตูอะ ใครเปิดประตู ใส่กะหล่ำปีแล้ว เมื่อวานนี้ต้มแกงเปอะอร่อยนะ ป้ายังไม่ได้กินเลย คนอยากกินยังไม่ได้กินเลย ตาไปหาหน่อไม้มา ไม่สบาย ไม่ได้กินข้าวเลยมั้งเมื่อวาน กินสปอนเซอร์ ผัดกะหล่ำปี อันนี้ก็ผัดกะหล่ำปี ใส่เครื่องปรุง น้ำมันหอย น้ำมันหอยก็เป็นกะหลอนไปเลย ใส่น้ำมันหอยลงไปแล้ว ซอสฝาเขียว ไม่รู้ซอสอะไรก็ไม่รู้ ฝาเขียว ใส่ซอส <coughs> นี่อะไร น้ำตาลทราย น้ำตาลทรายก็หมดแล้วเหรอ น้ำตาลทรายลงไป นี่ 2 ช้อนน้อยๆ รสดี ผงชูใจ แค่นั้น เอารส นี่อะไรนะ รสดีใช่ไหม ใส่รสดีลงไป ใส่รสดีลงไป ชูใจนิดดิ เดี๋ยวก่อน คนก่อน <laughs> เดี๋ยวก่อน คนก่อน คลุกเคล้าก่อน นี่เห็นไหม น้ำมันไม่อะไร ไม่ต้องใส่ก็ได้ เออ ไม่ต้องใส่ก็ได้
ใส่เลยนะ
พอแล้ว พอแล้วนะ แค่นี้แหละ คลุกเคล้า พอละ ผัดกะหล่ำปลี แล้วก็จะได้ผัดกะหล่ำปลี ผัดกะหล่ำปลี นี่หน้าตา สลดอีกนิดนึงก็ใช้ได้แล้ว พอละ